พาไปดูบรรยากาศเครื่องบินของกองทัพอากาศไทยนะคะได้นำแรงงานไทยในอิสราเอลค่ะกลับมาอีก140 คนนะคะถึงท่าอากาศยานบน6ดอนเมืองแล้วอย่างปลอดภัยซึ่งนี่จะเป็นเที่ยวบินสุดท้ายแล้วนะคะที่เป็นการเดินทางไปรับนะคะโดยเครื่องบินของกองทัพหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นการสลับไปนะคะไปใช้เป็นเครื่องบินของภาคเอกชนแทนทั้งหมดนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมคะบรรยากาศกลับบ้านแล้วค่ะต้อนรับกลับเมืองไทยนะคะ
ค่ะ
ผู้โดยสารเดินทางมา 140 คนค่ะถึงที่ท่าอากาศยานบน6ดอนเมืองแล้วอย่างปลอดภัยประมาณตี 2ที่ผ่านมานี้เองจากการตรวจสอบเนี่ยทุกคนแข็งแรงนะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสำหรับการเดินทางไปรับคนไทยจากอิสราเอลกลับมาด้วยเครื่องบินของกองทัพอากาศมีเที่ยวบินที่เดินทางไปรับมาแล้วเนี่ย5เที่ยวด้วยกันนะคะแล้วก็กลับมาได้ประมาณ690 คนสำหรับการเดินทางกลับมาด้วยเที่ยวบินนี้นะคะจะถือว่าเป็นเที่ยวบินสุดท้ายของเดือนตุลาคมค่ะเพราะว่าในเดือนหน้านะคะเดือนพฤศจิกายนทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเปลี่ยนไปใช้เครื่องบินเช่าเหมาลำของภาคเอกชนแทนโดยกองทัพอากาศเขาก็จะเตรียมเครื่องบิน Airbus 340 1 ลำ แล้วก็ C130 อีก 5 ลำ เอาไว้สแตนบายค่ะหากมีคำสั่งเร่งด่วนนะคะที่ให้เดินทางไปรับคนไทยกลับจากอิสราเอลก็จะได้มีเครื่องเตรียมพร้อมเอาไว้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินที่พยายามจะบอกนะคะว่าคนไทยที่ยังอยู่อิสราเอลถ้ามีโอกาสอยากจะให้ลงทะเบียนอยากจะให้กลับมาก่อนเพราะกลัวว่าถ้าสถานการณ์มันรุนแรงมากไปกว่านี้มันขยายวงกว้างไปมากกว่านี้เดี๋ยวจะกลับออกมายากกันถึงขั้นที่ว่านายกบอกเครียดเครียดจนนอนไม่หลับไปเลยอ่ะเพราะเป็นห่วงคนไทยอยากจะให้กลับมาในช่วงนี้ก่อนนะคะเอาไปฟังเสียงนายกกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
สงครามเนี่ยควรจะให้มันอยู่จำกัดอยู่ในพื้นที่ แต่ตอนนี้ความอันตรายของมันเริ่มจะขยายวงไปเป็น regionalize แล้วคือในภาคพื้นแล้ว เราไม่อยากให้มันเห็นแล้วเรามีแรงงานอยู่เยอะใช่ไหมครับผมเองผมก็แล้วฝ่ายความมั่นคงเอ่ย ท่านรองนายกอนุทินเอ่ยก็เป็นห่วงเรื่องนี้ใช่ไหมฮะแล้วแรงงานอยู่ในภาคอีสานในจังหวัดอุดรเนี่ยผมไม่รู้มีเยอะขนาดไหนอ่ะใช่ไหมท่าน ใช่ไหมใช่ไหมท่านเองท่านก็ต้องช่วยพวกท่านก็ต้องช่วยกระจายลงพื้นที่หน่อยแล้วก็ช่วยพยายามบอกหน่อย
4,042 คนครับ
ตลอด2 วันที่ผ่านมาก็มีความไม่สบายใจอย่างมาก อยากให้กลับมาเถอะนะครับกลับมาบ้านเราดีกว่า
โอ้กลับบ้านเราเถอะ
มาบ้านเราดีกว่านายกนี่ผมเป็นห่วงนะผมก็เครียดจนนอนไม่หลับเลยเหมือนกันคุณเศรษฐาทวีสินค่ะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยยืนให้สัมภาษณ์อยู่นะคะที่ท่าอากาศยานทหารกองบิน 23 อุดรค่ะท่านพูดถึงการช่วยเหลือแรงงานไทยให้กลับจากอิสราเอลมาถึงประเทศไทยอย่างปลอดภัยคือบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะนอนไม่หลับสงครามมันเกิดขึ้นนะควรจะให้จำกัดอยู่ในพื้นที่แต่ตอนนี้อันตรายมันเริ่มขยายวงไปพื้นที่อื่นๆแล้วก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นเลยเพราะว่าแรงงานไทยเราเนี่ยกระจายอยู่ในหลายๆพื้นที่แล้วอยู่กันเยอะด้วยนะคะฝ่ายความมั่นคงกระทรวงมหาดไทยนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เป็นห่วงเรื่องนี้เช่นเดียวกันตอนนี้เนี่ยมีแรงงานจากจังหวัดอุดรธานีค่ะทำงานในพื้นที่สู้รบก็เยอะนะคะหน่วยงานที่ในจังหวัดเองรวมไปถึงสส ช่วยกันกระจายบอกกล่าวกันถ้าหากว่าเดินทางกลับมาพร้อมกันอาจจะมีขีดจำกัดเพราะว่าตอนนี้รับกลับมาได้มากสุดเนี่ยเที่ยวละพันวันละพันเท่านั้นนะคะถ้าหากว่าเกิดสงครามในภาคพื้นดินถนนมันจะถูกตัดขาดทีนี้ล่ะการเดินทางออกจากแคมป์ออกจากที่พักเอาแค่ว่ายังไม่ถึงสนามบินนะเอาแค่ไปอยู่ในจุดอพยพอะค่ะจุดปลอดภัยก็ยากแล้วนะคะผู้บัญชาการทหารสูงสุดบอกว่าเมื่ออยู่ที่ประเทศมาเลเซียแล้วก็มีหนึ่งในคณะรัฐมนตรีเตรียมบินไปประเทศแถบตะวันออกกลางในเร็ววันนี้ค่ะจะได้ไปหารือเรื่องการช่วยเหลือตัวประกันด้วยนายกบอกว่าตลอด2วันที่ผ่านมาตัวผมเองไม่สบายใจอยากให้แรงงานไทยรีบกลับแล้วก็ยังคาดหวังนะคะว่าคนที่ก่อนหน้านี้ไม่ไปลงทะเบียนบอกขออยู่ต่อหวังว่าเขาจะเปลี่ยนใจค่ะแล้วเดินทางกลับมามากขึ้นย้ำว่ารัฐบาลพร้อมเพิ่มเที่ยวบินให้นะคะถ้าคุณประสงค์จะกลับมาฝ่ายความมั่นคงกลาโหมให้ความสำคัญกับการลำเลียงคนแต่จะมีปัญหาเรื่องของการเดินทางเพราะฉะนั้นขอให้รีบแจ้งมาเลยว่าจะกลับค่ะตอนนี้ไม่อยากจะให้คิดเลยนะคะหรือว่าประเมินถึงขั้นว่าจะรับคนไทยกลับไม่ได้ถ้าหากว่านำคนไทยเนี่ยกลับมาประเทศผ่านสายการบินไม่ได้อาจจะไปดูทางบกค่ะถ้าหากทางบกมีปฏิบัติการภาคพื้นดินจะลำบากละแล้วก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นความโหดร้ายของสงครามที่แต่ละฝ่ายก็ไม่ยอมยึดกติกาในการทำสงครามเพราะฉะนั้นผู้ที่เสียหายมากที่สุดคือผู้บริสุทธิ์ที่จะตกเป็นเหยื่อส่วนกรณีที่มีการเปิดคลิปแรงงานไทยถูกกลุ่มฮามาสทำร้ายในเวที UN นะคะคุณเศรษฐาบอกว่ากำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจค่ะเพราะว่าแค่นี้สงครามมันก็โหดร้ายมากพอแล้วไม่อยากจะไปเติมน้ำมันเข้าไปในไฟค่ะ
ก็เป็น ที่น่าเสียใจอ่ะผมว่าเรื่องพวกนี้ก็ไม่ควรที่จะมา เปิดเผยกันนะครับมันเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ แค่นี้สงครามก็โหดร้ายพอแล้วอ่ะผมว่าอย่าไปเติมน้ำมันเข้าไปในไฟเลยนะครับ แล้วเราเองเราเป็นประเทศที่อยู่เป็นกลางแล้วเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งอย่างที่ผมเรียนนะครับเราต้องการอย่างดีที่สุดก็คือว่าให้คนเราปลอดภัยแล้วก็ตัวประกันเราออกมาเร็วๆที่สุด
พอนี้พอถามว่าหลังจากที่อิสราเอลเนี่ยเขาเพิ่มปฏิบัติการภาคพื้นดินจะทำให้การช่วยเหลือตัวประกันยากขึ้นหรือเปล่า นายกบอกว่ายังไม่อยากคิดแบบนั้นนะคะยังไม่มีข้อมูลมาแล้วก็ไม่อยากจะแสดงความเห็นเรื่องนี้ด้วยแต่เชื่อว่าทุกฝ่ายพยายามอย่างเต็มที่แล้วทั้งผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะนอกจากนี้ตัวนายกเองบอกว่าโทรหาคุณอนุทินนะคะรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีมหาดไทยคุยกันเรื่องการใช้กลไกมหาดไทยลงไปคุยกับญาติพี่น้องของแรงงานให้ช่วยกันคุยให้ช่วยกันโน้มน้าวแรงงานไทยให้ตัดสินใจกลับบ้านก่อนค่ะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย